สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิมคลิปนี้นะครับผมมีข้อมูลข่าวสารที่จะมาเพิ่มเติมอีกนะครับเมื่อช่วง2วันที่ผ่านมา ผมได้นำเสนอบอกว่า ทหารของว้าแดงได้ออกแถลงการบอกว่าบริเวณตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอปายอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนกองกำลังของว้าแดงและกองกำลังของฝ่ายไทยเนี่ย ไม่ได้เผชิญหน้ากันว่าอย่างนั้นจากนั้น ทางฝากฝั่งของทหารว้าแดงเนี่ยนะครับเขาก็ได้ออกมาอ้อนชาวโลกบอกว่าว้าแดงเนี่ยไม่เคยคิดว่า ไทยเป็นศัตรูว่าอย่างนั้นซึ่งข้อมูลข่าวสารชิ้นนี้สื่อมวลชนไม่ว่าจะโลกโซเชียลสื่อออนไลน์สื่อหนังสือพิมพ์ แล้วก็สื่อโทรทัศน์ก็ได้หยิบยกนำข้อมูลข่าวชิ้นนี้ออกมาเผยแผ่ออกมาตีข่าวให้พี่น้องประชาชนคนไทยที่อาศัยอยู่ทั่วทั้งโลกเนี่ยได้รับทราบข้อมูลข่าวสารแต่ในแง่คิดมุมมองของผมแล้วก็นักวิเคราะห์อีกหลายท่านนะครับก็มองความไม่ชอบมาพากลในเรื่องเอกสารแถลงการดังกล่าวนะครับหลายคนหลายท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะเอกสารที่ทหารว้าแดงเขาได้ออกมาเนี่ยมันเป็นเอกสารปลอมหรือว่าเป็นเอกสารจริงว่าอย่างนั้นนะครับจากนั้นผมก็เกิดความสงสัยเหมือนกันพี่น้องนะครับก็ได้มาเริ่มพินิจพิเคราะห์มาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้หลายคนหลายท่านในกลุ่มของสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์เนี่ยเขาก็วิเคราะห์กันนะครับ เขาบอกว่าถ้าหากมันเป็นเอกสารจริงเนี่ยทำไมทางฝากฝั่งของว้าแดงเนี่ยไม่มานั่งแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ พอพี่น้องพูดในลักษณะนี้นะครับผมก็ มาคิดได้พี่น้อง มันเป็นเรื่องจริงหากเกิดการแถลงข่าวแต่อย่างใดเนี่ยทางฝากฝั่งกองกำลังทหารของว้าแดงผู้นำระดับสูงของว้าแดงเนี่ยจะต้องออกมานั่งแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ พี่น้องเคยได้ดูกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 3เขาแถลงข่าวไหมนะครับเขาก็ออกมานั่งแถลงข่าวอย่างเป็นทางการจากนั้นนะครับ สื่อมวลชนสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็จะไปถอดคำพูดของผู้ที่ออกแถลงการแต่นี่มันไม่มีพี่น้องมันไม่มีจริงๆแล้วถ้อยคำข้อความต่างๆที่บันทึกในเอกสารแถลงการเนี่ยผมไปค้นดูนะครับมันเหมือนในลักษณะที่ว่าเป็นการแปลภาษานะครับเป็นการแปลภาษาที่ไม่ชัดถ้อยไม่ชัดคำเลยพี่น้องนะครับจริงๆแล้วอยากจะนำเสนอเอกสารแถลงการที่มันชัดๆให้พี่น้องได้เห็นแต่ว่าด้วยเหตุที่ว่านะครับช่อง YouTube เนี่ยนะครับเอกสารอะไรที่ส่งเข้าไปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะขยายให้มันตัวโตๆได้เพราะฉะนั้นข้อมูลชิ้นนี้ก็ไม่สามารถที่จะนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นภาพรวมอย่างชัดเจนได้นะครับจากนั้นผมก็อ่านทุกตัวอักษรพี่น้องนะครับอ่านไปอ่านไปอ่านไปทีนี้ลงท้ายนะครับ มันมีคำว่าฉันหวังว่า ฉันหวังว่าเนี่ยมันเป็นคำของผู้หญิงหรือมันเป็นคำแปลนะครับจากต่างประเทศพี่น้องเคยเห็น ข้อมูลข่าวสารที่มิจฉาชีพเขาต้มตุ๋นเขาหลอกลวงกันที่มีข้อมูลข่าวสารส่งเข้ามายังไม่ว่าจะเป็นเพจเป็นเฟซนะครับสุดท้ายเขาจะบอกว่าฉันเป็นทหารต่างชาติฉันไม่มีสามี ฉันไม่มีบุตรต้องการมอบเงินที่ได้รับสิทธิสวัสดิการจากรัฐบาลให้กับท่าน สุดท้ายเขาก็ใช้คำว่าฉันเพราะฉะนั้นเอกสารฉบับดังกล่าวเนี่ยลงท้ายด้วยก็ฉันเหมือนกันที่สำคัญถึงแม้ว่าจะมีตราประทับนะครับของหน่วยงานแห่งหนึ่งในเมียนมานะครับเขาระบุชัดเลยนะครับว่าเป็นเอกสารที่ออกโดยเมียนมานะครับไม่ใช่เอกสารที่ออกจากว้าแดงแต่ สื่อมวลชนหลายๆท่านนะครับก็ไปชี้ชัดบอกว่าเป็นเอกสารแถลงการจาก กองกำลังฐานของว้าแดงบอกว่าไม่มีข้อขัดแย้งสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาเนี่ยมันไม่ได้ตรึงเครียดว่าอย่างนั้นที่สำคัญกองกำลังฐานของว้าแดงเนี่ยไม่เคยคิดว่าไทยเป็นศัตรูนะครับข้อมูลชิ้นนี้ก็นำมาพูดนำมาคุยให้พี่น้องได้ฟังแต่ในความเป็นจริงแล้วถึงแม้ว่าสถานการณ์บริเวณตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอปางมะผ้าอำเภอปายเนี่ยมันจะไม่มีเหตุการณ์ตรึงเครียดมันจะไม่มีการตรึงกำลัง แต่ลึกๆแล้วนะครับต่างฝ่ายก็ต่างวางแผนผมเชื่อมั่นว่าก่อนวันที่ 18 ธันวาคม 2567 ที่จะถึงเนี่ย ทางการไทยโดยกองบัญชาการกองทัพภาคที่3เนี่ยเขาจะต้องเคลื่อนกำลังเข้าไปในพื้นที่แน่นอนหากกองกำลังทหารของฝ่ายไทยไม่เคลื่อนกำลังเข้าไปในพื้นที่เนี่ยนะครับมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นทหารในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่3เนี่ยจะใช้ไม่ได้ความน่าเชื่อถือความเชื่อใจให้ปฏิบัติภารกิจปกป้องแผ่นดินปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองของเราเนี่ยมันจะไม่ได้แล้วนะครับปล่อยแบบนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นยังไงเสียนะครับกองบัญชาการกองทัพภาคที่3แล้วก็กองทัพบกเนี่ยจะต้องส่งกำลังเข้าไปในพื้นที่อย่างแน่นอนแต่เคลื่อนกำลังเข้าไปแล้วจะมีปฏิบัติการอย่างไรหรือไม่อันนี้ผมไม่กล้าที่จะพูดนะครับแต่ สำหรับผมจากประสบการณ์ที่ผ่านมาผมเชื่อมั่นว่ากองบัญชาการกองทัพภาคที่3เนี่ยจะต้องเคลื่อนกำลังเข้าไปในพื้นที่แน่นอนนะครับทางฝากฝั่งของว้าแดงเนี่ยเขาก็ต้องเพิ่มเติมกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาในพื้นที่แน่นอนเช่นกันแต่มันจะมีการทิ้งบอมมันจะมีการรบมันจะมีการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยถล่มกันมันจะมีจริงหรือไม่อันนี้นะครับผมไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะการันตีแต่อย่างใดแต่จากประสบการณ์การปฏิบัติภารกิจของผมนะครับในรอบหลายปีที่ผ่านมาผมเคยเห็นภาพพวกนี้เคยเห็นหมดพี่น้องขอให้มันมีข้อมูลข่าวสารเล็ดลอดออกมาถึงหูของทหารไทยเถอะนะครับทหารไทยก็จะนำข้อมูลงานข่าวเนี่ยไปวิเคราะห์ไปเขย่าเขย่ารวมกันนะครับจากนั้นมาดูซิว่าข้อมูลงานข่าวเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงปะปนอยู่หรือไม่หากดูแล้วมันไม่มีข้อมูลข่าวชิ้นใดที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับเขาก็จะ ตีตกข่าวแต่ถ้าไปตรวจแล้วพบว่าเฮ้ยข้อมูลข่าวสารที่หน่วยข่าวกรองเขาแจ้งเข้ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะมันมีการเคลื่อนไหวของกองกำลังทหารของว้าแดงหรือว่า ต่างชาติจริงนะอะไรประมาณนี้ทหารเขาต้องปฏิบัติภารกิจอยู่แล้วเบื้องต้นมันจะมีการเคลื่อนกำลังเข้าไปส่วนเคลื่อนกำลังเข้าไปแล้วมันจะโจมตีกันหรือไม่อย่างไรก่อนถึงวันที่18ธันวาคมที่จะถึงนี่แหละเราก็จะได้ทราบว่าทหารไทยรัฐบาลไทยจริงจังกับเรื่องราวเหตุการณ์ที่กองกำลังทหารของว้าแดงเคลื่อนกำลังเข้ามาบริเวณตะเข็บชายแดนไทยด้าน อำเภอปายอำเภอแม่ฮ่องสอนหรือไม่ อดทนรอนิดหนึ่งหากมันมีข้อมูลข่าวสารใดๆเพิ่มเติมผมจะมาแจ้งให้พี่น้อง FC พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง